นี่เป็นการตีความมนุษย์หมาป่าในรูปแบบใหม่นะครับ ที่ไปได้กันได้ดีทั้งความเป็นไปได้จริง แล้วก็งานสยองขวัญนะครับ ทั้งยังซ่อนแก่นในเรื่องของสายใยครอบครัวได้อย่างลึกซึ้ง และนี่คือรีวิวและพูดคุยสั้นๆกับ Wolfman มนุษย์หมาป่าครับ ก็สวัสดีทุกคนที่กดเข้ามาฟังรีวิวนี้นะครับ นี่คือช่องหนังหยองโปรเจคครับ ช่องที่เน้นรีวิวพูดคุยเกี่ยวกับหนังสยองขวัญหนัง horror หรือหนังที่ออกมาในแนวทางนี้นะครับ ถ้าคุณกดเข้ามาฟังแล้วชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ว่ากันถึงเรื่องราวของมนุษย์หมาป่าเนี่ยครับแทบจะเป็น หนึ่งตำนานที่ถูกพูดถึงกันเยอะมากๆเลยครับเรียกกันได้ว่าเล่าขานกันไปทั่วทุกมุมโลกเลย แล้วเราก็จะเห็นการหยิบจับเอามนุษย์หมาป่าเนี่ยครับปรากฏอยู่ตามสื่อต่างๆนิทานเองก็ดีนิยายหรือบรรดาภาพยนตร์ต่างๆที่ถูกหยิบจับเอา เจ้ามนุษย์หมาป่าเนี่ยครับเข้าไปใส่อยู่ในภาพยนตร์เรื่องนั้นๆไม่ว่าจะเป็นตัวหลักเองหรือว่าจะเป็นตัวประกอบตัวสมทบอะไรก็ตามนะครับมันจึงเป็นอะไรที่เรารับรู้กันมานมนานมากเลยเกี่ยวกับเรื่องราวของมนุษย์หมาป่าที่ว่าจะเป็นกึ่งคนกึ่งสัตว์ร้ายมีนิสัยดุร้ายแล้วก็จะกลายร่างตอนพระจันทร์เต็มดวงฉะนั้นครับในเมื่อเรารู้จักกันมาอยู่แล้วเนี่ยกับเรื่องราวของมนุษย์หมาป่ามันไม่ง่ายเลยครับที่ในปี สองพันยี่สิบห้า นี้ครับจะเอาเรื่องราวของมนุษย์หมาป่ามาเล่าอีกครั้งหนึ่งเพื่อให้มันทั้งมีกลิ่นอายสดใหม่แล้วก็สนุกกว่าเดิมทาง Universal ครับก็เลยมอบหมายโปรเจกต์นี้ครับให้กับมือฉมังทางด้านนี้โดยเฉพาะอย่างลีแวนเนลนั่นเองครับซึ่งก็ไม่เพียงแต่ว่าแกจะคลุกคลีอยู่กับบรรดาหนังสยองขวัญมาตั้งแต่เริ่มต้นอาชีพอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็น Saw ก็ดีนะฮะหรือ Insidious ก็ดีแกยังเคยปลุกตำนานครับมนุษย์ล่องหนอย่างเรื่อง The Invisible Man ในปี สองพันยี่สิบ ซึ่งก็ได้รับคำชื่นชมมากมายครับในแง่ของการหยิบจับเอาตัวละคร iconic ของหนังสยองขวัญอย่างมนุษย์ล่องหนเนี่ยครับมาตีความในรูปแบบไซไฟ horror รวมถึง part เนื้อเรื่องครับที่ที่แกได้สอดแทรกอะไรบางอย่างลงไปให้มันกลมกล่อมมากยิ่งขึ้นมารับหน้าที่คุมโปรเจกต์นี้นั่นเองฮะแวนเนลครับได้ reference หลักๆแหละครับมาจากหนังเรื่อง The Wolf Man เมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเอ็ด และนำวัตถุดิบต่างๆในนั้นนะครับมาตีความใหม่ในแบบฉบับของปี สองพัน พันยี่สิบห้า โดย The Wolfman สองพันยี่สิบห้า นี้ครับก็จะเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับครอบครัวครอบครัวหนึ่งครับที่ที่ก็มีความระหองระแหงเอางี้ดีกว่ารักไม่หวานซาซาบซื่นราบรื่นเหมือนแต่ก่อนนะครับมีอะไรที่มันเป็นรอยร้าวเล็กๆระหว่างครอบครัวอยู่ดังนั้นเนี่ยครับเบลคผู้เป็นหัวหน้าครอบครัวนี้ก็เลยเสนอให้ทั้งครอบครัวนี่ครับมีมีชาร์ลอตผู้เป็นภรรยาครับแล้วก็จิงเจอร์ผู้เป็นลูก ร่วมทริปเรียกได้ว่าออกไปยังบ้านที่เบลคเคยอยู่สมัยเด็กเพื่อเป็นการพักผ่อนแล้วก็ใช้เวลาปรับความเข้าใจอะไรกันนั่นเองโดยสถานที่ของบ้านหลังนี้ครับตั้งอยู่ในหุบเขาลูกหนึ่งที่มีเสียงล่ำลือเล่าลือกันว่า มีอะไรบางอย่างที่ดูร้ายถูกซ่อนอยู่ในภูเขาแห่งนี้นั่นเองครับจริงตัวหนังเรื่องนี้ค่อนข้างจะเซอร์ไพรส์ผมมากๆเลยครับถึงแม้ว่าช่วงแรกนี่ครับจะเน้นแล้วก็โฟกัสไปที่การเล่าเรื่องความสัมพันธ์ในครอบครัวที่เริ่มเกิด ความรักที่ที่เริ่มระเหยหายไปรอยร้าวที่เกิดขึ้นความน้อยอกน้อยใจอะไรต่างๆนานาระหว่างคนในครอบครัว ซึ่งมันไม่เหมาะกับคนที่ ชอบดูหนังโฉงฉางหรือชอบความตื่นเต้นแบบว่าเอาตั้งแต่วินาทีแรกเลยอะไรอย่างนี้เพราะหนังจะใช้เวลาอยู่ตรงนี้ค่อนข้างนานครับราวๆประมาณเกือบครึ่งชั่วโมงแรกของหนังเราจะได้โฟกัสอยู่กับ การปูพื้นปมดราม่าครอบครัวทั้งหลายเหล่านี้ซึ่งลีเวเนลแกก็ ใช้เวลาละเมียดละไมในการค่อยๆปูพื้นแล้วก็ถักทอเรื่องราวดราม่าของเรื่องนี้มันก็เลยทำให้หนังเรื่องนี้ครับไม่ได้มีเรื่องราวของดราม่าที่ไว้เป็นองค์ประกอบเท่านั้นครับดราม่าในเรื่องนี้เรียกได้ว่าแทบจะเป็นเสาหลักเสาหนึ่งที่ที่ทำให้หนังเรื่องนี้เป็นคอยขับเคลื่อนไปข้างหน้าได้เลยครับด้วยความแข็งแรงของบทครับแล้วก็สิ่งที่ผู้กำกับเนี่ยครับต้องการจะเล่า มันทำให้หนังเรื่องนี้ครับมันดูมีมิติแล้วก็ปมปัญหามันดูรู้สึกว่าเราเข้าถึงแล้วเราจับต้องมันได้จริงฮะมันก็เลยทำให้หนังเรื่องนี้เนี่ยครับ เต็มเปี่ยมไปด้วยหัวใจของการเล่าเรื่องแล้วก็สายใยครอบครัวอย่างแท้จริงครับอีกส่วนที่เราต้องชมครับนั่นก็คือการบิวอัพของหนังการสร้างบรรยากาศต่างๆทำได้ดีมากๆครับในหนังเรื่องนี้รวมถึงไอ้เจ้าตัวที่เป็นเป็นพระเอกของเรื่องเลยก็อย่างเจ้ามนุษย์หมาป่าในเรื่องนี้ครับ เราจะไม่เห็นมันเต็มๆเว้ยทุกคนเราจะไม่เห็นมันในในช่วงแรกอะคือเราจะไม่เห็นมันเลยกว่าเราจะได้เห็นมันเต็มๆอะก็ก็ก็แทบจะ part สุดท้ายของหนังเลยครับ มันจะค่อยๆโผล่มาในรูปแบบของแบบแวบไปตัดไปมาเราจะได้ยินเสียงฝีเท้ามันอยู่รอบๆอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันรู้สึกว่าเฮ้ยมันทำมันทำได้รู้สึกว่ามันบิวอัพบรรยากาศได้น่ากลัวครับมันทำให้เรารู้สึกถึงภัยคุกคามจากอะไรก็ตามที่ที่เราไม่รู้ว่ามันคือตัวอะไรอ่ะเออตรงนี้มันทำได้น่าติดตามมากๆครับส่วนสำคัญที่จะเรียกว่าสปอยเลยครับและเป็นจุดที่ผมชอบมากๆเลยของหนังเรื่องนี้นั่นก็คือการตีความ เจ้ามนุษย์หมาป่านี้ในอีกรูปแบบหนึ่งไม่ใช่ปีศาจครับไม่ใช่ภูตผีหรือโดนคำสาปอะไรแต่อย่างใดครับแต่ มนุษย์หมาป่าในเรื่องนี้คือคนที่ติดเชื้อครับ คือมันเป็นเชื้อโรคอ่าโรคระบาดจากสัตว์สู่คนแล้วก็จากคนสู่คนอีกที ซึ่งมันเป็นอะไรที่ตีความออกมาได้เหมาะเหม็งมากๆกับโลกยุคที่เราผ่านพ้นโควิด สิบเก้า กันมาครับ ความที่มันตีความกลายเป็นเรื่องราวของโรคระบาดเนี่ยครับ มันก็ยังส่งผล Impact ต่อเนื้อเรื่องก็โดยการที่ให้เบลคเนี่ยแหละครับหัวหน้าครอบครัว ติดเจ้าเชื้อนี้แล้วก็เริ่มสูญเสียความเป็นคนทีละนิดครับ ต่อจากนี้เลยครับ part ที่หลังจากเบลคได้เริ่มติดเชื้อมนุษย์หมาป่าเข้าไปเนี่ยมันแทบจะเป็นอะไรที่ ที่มันมันเซอร์ไพรส์มากๆครับ เพราะว่าสิ่งที่เราจะได้เห็นนะครับ มันมันทั้งหดหู่แล้วมันก็ทั้งน่าสงสาร แล้วก็น่ากลัวไปพร้อมๆกัน เราจะเห็นมุมมองของอ่าเมียกับลูกครับ ที่ค่อยๆเห็นเบลค เปลี่ยนสูญเสียความเป็นคนไปทีละนิด ค่อยๆเปลี่ยนไปทีละหน่อย แล้วไม่เพียงเท่านั้นนะครับ ที่มันว้าวจริงๆเลยอ่ะคือเราจะได้เห็นมุมมองของคนที่ติดเชื้อด้วยครับว่า อะไรในที่ที่มันเริ่มเปลี่ยนไปบ้าง เริ่มต้นจาก กลิ่นการรับกลิ่นประสาทรับกลิ่นที่ที่หยอดมาให้คนดูเริ่มเอ๊ะแล้ว แล้วก็เริ่มมาเป็นเฮ้ยประสาทการได้ยินทวีคูณเข้าไปเรื่องการมองเห็นอะไรก็ตามจนไปถึงจุดจุดหนึ่งครับที่กลายเป็นว่าไม่สามารถสื่อสารกันด้วยภาษาได้อย่างรู้เรื่องแล้วฮะมันจึงไม่ใช่หนังมนุษย์หมาป่าชนิดที่จะเอามันอย่างเดียวอะครับมันยังเต็มไปด้วยความอย่างที่ผมบอกมันหดหู่แล้วมันก็ กดดันทรมานนะครับเหมือนเราเห็นคนป่วย ที่ที่เขาค่อยๆแย่ลงแย่ลงเรื่อยๆครับหนังพยายามที่จะมอบประสบการณ์ตรงจุดนี้ให้เราครับใน part ของงานสยองขวัญนะครับก็ยังเป็นอะไรที่ มีจังหวะ jump scare ที่ชาญฉลาดแล้วก็โดนทุกดอกจริงๆครับรวมถึงใส่ฉากชวนแหวะออกมาบ้างชวน ชวนอีขึ้นใส่มามันมันมันเข้ากับเนื้อเรื่องไม่เยอะเกินไปไม่น้อยเกินไปแล้วมันดู make sense นะครับรวมถึงที่ทำได้ดีมากๆเลยครับนั่นก็คือฉากที่เล่นกับความมืดเล่นกับบรรยากาศมืดๆรอบข้างอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันจะมีฉากหนึ่งที่ที่ตัวละครหลักของเราอะครับซ่อนตัวจากมนุษย์หมาป่าในที่มืดซึ่งมันมันมืดจริงๆอะท่านผู้ชมมันมืดจริงๆคือเราเองคนดูเราก็ไม่เห็นอะไรเลยอะแต่พอแบบภาพฉายกลับมาเป็นฝั่งของมนุษย์หมาป่าเนี่ยคือแบบยืนอยู่ตรงหน้าแล้วอะแบบแทบจะจมูกชนกันแล้วแล้วก็ชัดเห็นชัดแป๋วแหววสว่างโจ้โล่ คือไอ้อะไรประมาณนี้ครับมันเล่นกับ บรรยากาศรอบข้างได้ได้ค่อนข้างที่จะดีครับแล้วก็จะมีหลายฉากที่ถูกใส่มาแล้วก็จังหวะจะโคนมันมันค่อนข้างที่จะตรงลงล็อกไปหมดนะครับส่วนด้านดีไซน์ของเจ้ามนุษย์หมาป่าเนี่ยครับที่เรามาเห็นกันเต็มๆก็ก็ตอนท้ายเรื่องไปแล้ว ด้วยความที่เขาไม่ได้ใช้ ซี จี ไอ เลยครับ มันเป็นการ makeup ล้วนๆ มันก็ต้องน่ามันก็น่าชื่นชมครับ มันยังทำออกมาได้ดี แต่แต่มันก็มีคนชอบแล้วก็มีคนที่ไม่ชอบไปครับ ส่วนผมอะรู้สึกว่าผมไม่ค่อยชอบไอ้เจ้าดีไซน์ของมนุษย์หมาป่าตัวนี้เท่าไรนักครับ มันดูไม่ค่อยน่ากลัวเท่าที่คิดอะแล้วด้วยความที่หนังพยายามจะกักมันนะครับ หนังพยายามจะกักมันตั้งแต่ต้นว่าไม่ให้เราเห็นจะเต็มๆไว้เราก็จะจินตนาการไปเลยว่าเฮ้ยมันจะเป็นยังไง มันจะร่างแบบพอ transform เป็นมนุษย์หมาป่าตัวเต็มแล้วมันจะเป็นยังไงอะไรประมาณเนี้ย ซึ่งพอ พอได้เห็นเต็มๆแล้วเนี่ยมันก็อ๋ออ๋ออ๋อแค่นี้อะไรประมาณนี้ความรู้สึกผมมันเป็นแค่ความรู้สึกส่วนตัวนะทุกคน ทุกคนคิดเห็นในเรื่องของดีไซน์มนุษย์หมาป่า ในเรื่องนี้ยังไงได้ไปดูมาแล้วลองคอมเมนต์กันบอกกันได้นะฮะการดำเนินเนื้อเรื่องตั้งแต่จุดเริ่มต้นจนถึงจุดจบอะครับก็พูดตรงๆว่ามันก็ยังเป็นจังหวะเดิมๆของหนังสยองขวัญซึ่งตรงนี้มันไม่ได้ไม่ได้รู้สึกว่ามันมันใหม่มากหรือว่ามีท่ายากสักเท่าไหร่แล้วก็เนื้อเรื่องเอาจริงๆนะครับผมรู้สึกว่ามันก็คาดเดาได้ไม่ยากนักอะฮะแต่ด้วยความที่ บทที่ที่ปูมาในเรื่องของครอบครัวนี่แหละครับที่ที่ทำให้ผมยังอินกับหนังเรื่องนี้ถึงแม้ว่าอะไรบางอย่างเนี่ยฮะที่มัน คิดไว้แล้วว่ามันจะต้องออกหน้าเนี้ยแต่ในใจลึกๆก็รู้สึกว่า ไม่เป็นอย่างนั้นได้ไหมอะไรประมาณนี้ครับไม่อยากให้ให้ไปถึงจุดนั้นเลย ก็ก็มันมันก็จะให้ฟีลลิ่งประมาณนี้ครับวันนี้เป็นอีกหนึ่งหนังที่ดีงามแล้วก็ ผมเรียกได้ว่ามันกลมกล่อมแล้วกันนะครับมันมีทั้ง part สยองขวัญ part การเอาตัวรอด part อ่า part ครอบครัว part part ดราม่าที่ที่ค่อนข้างที่จะผสมรวมกันแล้วรู้สึกว่ามันกลมกล่อมแล้วก็ผมก็ไม่ได้ดูหนังสยองขวัญที่ ที่ทำให้ผมอินไปกับตัวละครได้ได้เท่านี้มาแล้วครับแต่หนังเรื่องนี้ มันทำให้ผมรู้สึกอินตามได้เลยครับก็ถ้าใครไปดูมาแล้วนะครับผมตกหล่นอะไรไปตรงไหนหรืออยากจะเพิ่มเติมเสริมตรงจุดไหนที่ผมตกหล่นไปนะก็พิมพ์คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับถ้าคุณชอบรีวิวนี้หนังหยองโปรเจกต์ครับเรื่องต่อไปเป็นเรื่องอะไรแล้วเจอกันครับ